แวะมาแอวเมืองเก่าฮอยอันแห่งกำนะครับเนอะนี่แหละ เริ่มเปิดแล้วครับเนอะ ระวังเข้า โอ้ นี่นะครับเปิดมี ขายเงาะ ขายกระทกโลก เออลำไย กล้วยมะม่วงฮัลโหล มังคุดเออตัวมีหมดขายเป็นกิโล ตอนนี้ร้านอาหารนะครับเนอะ ฝรั่งเริ่มเข้ามากินละ
ก็ไม่กลางให้อยู่ดี
โอเคครับบ้าน เมืองเก่าฮอน ฮอยอันนะครับนี่นะ คนเริ่มมาแล้วครับขนาดนี้นะครับในช่วงเที่ยงแล้วนะนี่นะ อันนี้กับพนักงานเทศกิจกำลังทำความสะอาดอยู่ นะครับ เอาวันที่ นี่ครับมาพร้อมกำว่าจะเหมือนก้อนนะ เดี๋ยวไปพอพอเด้อ เอออันนี้มาอย่าง อันนี้นี่นี่ ใบเตยนี่เขากินได้เหรอนี่นะเนาะเนาะนี่นะ อันนี้พักอย่างนี้ครับเนอะเนาะเป็นมัดเนาะ หอมดวน อันนี้ หอมดวนนะครับผักไผ่ หอมดวน กาน้อยครับนี่นะต้นหอม เนาะ เอ่อมีหมดนี่นะ เอ่ออันนี้เป็นขายอันนี้นี่นี่ขายอันนี้ น้ำเต้าหู้น้ำอย่างหู้นะครับเด้อ โอ้ โอ้ เนาะ อันนี้นะครับของกินของใจนะครับเด้อนี่นะ สดสดสดนี่นะเนาะ อ่านี่ขนม นี่นะของกินนะครับเนาะตูนมีเนาะผ้ามาเฟียง เนาะขิงมาบวบอ่าแต่อันนี้พิษอันนี้นะร้านเนี่ยนะเนาะ เนาะ อะไรนี้แม่นหมดนะครับเนี่ยกาดเนาะ อันนี้พักอีกเหรอพักข้าวตอง หอมเปิ้มเปิ้ กอมก่อโหระพามีหมดนี่นะเนาะ เอ่อปี เอาหนังยืดฮัดเห็นนะครับฮัดบอกคือมัน กาบมันรั่วนะครับเนี่ยจะไข่ โอ้ตาจ้างมันนี่นะเนี่ยนี่เนาะเออเต้าหู้ เห็ดเปียงมีมัดนะไปพอแล้ว เออเจอพออย่างจุใจเนอะนี่นะเนาะ นั่นเขียงหมู มาก เราเราก็กันเปาะเปาะเนี่ยเนาะคือเขียงหมูนะครับปุ่นนะ เนาะ เอ่ ดเดี๋ยวมาพอตะเพศเด้อเดี๋ยวผมจะไปพอตะเพศรถเครื่องนักขนาดนักนะครับ อันนี้บริเวณรถเครื่องเนี่ยประเทศเวียดนามมันใจรถเครื่องก็จะใจบีบแต่อย่างเดียวนะแต่แต่แต่บนใส่หมวกกันน็อกหมดนะ นี่ไข่ไข่นกกระทา ไข่ไก่อ๋อเนาะ ของกินบ้านเฮาเนาะมากวยเตด อ๋อเลมอน ส้มเนาะถั่วงอกครับเนาะเต้าหู้ไข่เป็ดไข่ไก่ ลอตเตอรี่
Three, three.
<laughs> ลอตเตอรี่
Đúng, chính xác.
เอ่อของเวียดนามก็มีเนอะนี่ อ๋อ ครับออกมาแล้วนะอันนี้ผักผลไม้นะครับนี่นะ ปาดนี่นะ อย่างกับบ้านเฮาเนี่ยนะครับเด้อเมืองดานังนะ <laughs> เออเออเออ แล้วอันนี้เรามันขายแล้วนี่เขาเนี่ยขายของนี่ เมกาดักเก็บสตางค์นะเนี่ยนะ กล้วย นะครับเนาะ อันนี้แผงทั้งเพศนะอันนี้ก็ขายให้นะ อ่า ผักแขก็มีนะครับถ้าใส่แกงมะนุนอันนี้ดอกไม้นะครับ ผลไม้รากไม้ดอกไม้มะโอก็มีนะครับเด้อมะโอนี่มันจะได้มะโอเวียดนามเขียวจื้อหือนะครับเด้อนี่นะ พอเนาะ มะม่วงโอ เมกานะครับเมกากำลังผูกลำไยอยู่ <laughs> ฮัลโหล นี่ครับ อ๋อนี่ขายของอะไรอย่างพวกนี้พวกธัญพืชนะครับ โอ้นี่แหละครับเนอะ มาขายนี่ครับเนอะเดี๋ยวผมจะปาไปบอกกันนะเอามาอีกก่อนเนอะถ้าพูดกับม่วนอยู่นะครับลายปุ้นนะครับเนอะเดี๋ยวผมจะปาไปนี่เมืองเก่าฮอยอันนะครับประเทศเวียดนามนะครับสวัสดีครับ